Salmon Podcast มันสดอร่อย
I'm ทราย Thank you Podcast ตอบปัญหาชีวิตตามใจทรายเจริญปุระ
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับทรายในรายการ I'm ทราย Thank You นะคะ เจอกันเป็นประจำแบบนี้โจยังให้อยู่ทุกๆวันอังคารเนาะ ทาง Salmon Podcast นะคะ หายไปเดือนหนึ่ง ไม่กล้าป่วยต่อละ คือหมายถึงว่าก็ป่วยแหละ แต่รู้สึกว่ามีอะไรให้ทำเยอะมากๆเลยนะคะ ก็คงจะเห็นกันตามหน้าข่าวอยู่เนาะ แต่ก็โอเค เราก็ได้รีชาร์จเริ่มแบบว่า มีกลับมามีกำลังวังชาแบบว่าค่อนข้างเสถียรขึ้นนะดังนั้นเราก็กลับมาเจอกันใหม่ตามที่ได้ทำข้อตกลงกันไว้ MOU ของเรากันไว้นะว่าขอพักเดือนหนึ่งกลับมาแล้วจ้ากลับมาพร้อมกับการร่วมพูดคุยนะคะถึงปัญหาต่างๆที่มีคนส่งเข้ามานะทั้งทาง อีเมลนะคะ imsaithankyou@gmail.com นะคะ ทรายใน Gmail อันนี้ต้องเป็น SAI เด้อ IMSAITHANKYOU นะคะ @gmail แล้วก็ทาง DM ของทรายใน Twitter @เจริญปุระซึ่งตอนนี้มีเรื่องม็อบเยอะมากดิฉันเดมจมนะคะแล้ววันนี้คำถามก็จะมาจากในอีเมลก่อนนะคะ มีแต่คำถามน่าสนใจทั้งนั้นเลยอ่ะ เริ่มมาก็3อันแล้วค่อยๆต่อไปทีละข้อกันเนาะ โอเค ข้อแรกสำหรับวันนี้ที่เราจะมาพูดคุยกันนะคะก็คือเรื่องของการกลัวการเป็นผู้ใหญ่ น้องเขาก็ทักมานะคะเดี๋ยวจะอ่านคำถามให้ฟัง สวัสดีค่ะพี่ทรายหนูมีปัญหาคือหนูเป็นนักศึกษาผ่านการฝึกงานที่ค่อนข้างสมจริงมา 3-4 เดือนช่วงนี้ก็กำลังเรียนซัมเมอร์กำลังจะสอบ final ที่ค่อนข้างหนักแล้วก็มีงานที่ต้องส่ง อยู่ๆก็เกิดความเครียดจากอะไรหลายๆอย่างทั้งจากเพื่อนและงานรวมถึงจากความคิดตัวเอง ช่วงหลังฝึกงานวันนี้หนูกังวลเรื่องอนาคตบ่อยมากกลัวการโตเป็นผู้ใหญ่เรากำลังจะกลายเป็นคนที่จะต้องดูแลคนในครอบครัวต่อๆไปแต่ยังรู้สึกได้ว่าตัวเองในตอนนี้ยังรับผิดชอบได้ไม่ดีพอมีหลายอย่างที่ยังอยากทำในช่วงวัยนี้ที่เรายังอยากเป็นเด็กคนหนึ่งในวงเล็บมานะแต่จากสถานการณ์บ้านเมืองก็มีแววว่าคงต้องพับเก็บไปก่อนวงเล็บปิดคิดทีก็เครียดทีโดยปกติเป็นคนไม่ค่อยพูดเรื่องตัวเองหรือเอาปัญหาความเครียดไปปรึกษาใครเพราะหลายครั้งที่ลองพยายามไปคุยกับคนอื่นกลายเป็นว่าเรารู้สึกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจฟังเรามากพอหรือไม่ก็ตอบกลับในประโยคว่าพิมพ์55555ทำให้เรารู้สึกว่าเรายังเป็นเด็กแล้วก็เป็นเรื่องแค่นี้เองหนูก็เป็นคนค่อนข้างช่างมันมากๆในหลายครั้งกับเรื่องของความรู้สึกซึ่งมันแก้ด้วยวิธีการต่างๆไม่ได้ก็จะไปนอนหาอะไรกินแล้วต่อมาก็ดีขึ้นคนรอบตัวก็เลยมองว่าเป็นคนเข้มแข็งจัดการได้มีเหตุผลแต่จริงๆแล้วมีหลายครั้งที่รู้สึกว่าเราเป็นคนแบบไหนกันแน่รู้สึกอะไรกันแน่เราเศร้านะเราเสียใจนะแต่ว่าหาเหตุผลให้กับตัวเองเราก็ข้ามมันไปเลี่ยงที่จะเกิดปัญหา หนูไม่รู้นิยามของการเป็นผู้ใหญ่จริงๆว่ามันคืออะไรเห็นความผิดพลาดเห็นความล้มเหลวหลายๆอย่างของผู้ใหญ่ทำให้เรากังวลว่าสักวันนึงเราจะโตเป็นผู้ใหญ่ที่เราไม่ชอบไหม บางครั้งเครียดจนน้ำตาไหลเลยค่ะอยากจะให้โลกมันแตกไปเลยอยากฟังความคิดเห็นของพี่ทราย ขอบคุณมากนะคะที่เขียนมาคุยกัน ความเป็นผู้ใหญ่เนาะ ความเป็นผู้ใหญ่คืออะไรจริงๆแล้วคือจริงๆประเทศนี้ค่อนข้างค้านกันนิดนึงนะเรื่องความเป็นผู้ใหญ่กับเรื่องของเยาวชนนะเหมือนเวลาที่เราดูรายการเนาะแบบอะไรอะที่แบบร้องเพลงช่วยแม่ปลดหนี้อะไรอย่างเงี้ยคือก็ย่อมเป็นเด็กน้อยๆกันทั้งนั้นเลยยังอยู่ในวัยเรียนกันทั้งนั้นเลยนะคะถามว่านั้นน่ะคือความรับผิดชอบในแบบผู้ใหญ่เลยไหมถ้าคำว่าผู้ใหญ่หมายความว่าต้อง รับผิดชอบครอบครัวหาเลี้ยงครอบครัวนั่นก็ผู้ใหญ่เนาะแต่ในขณะเดียวกันเขาก็ยังเป็นเด็กแบบ เป็นเด็กอ่ะ หรืออันนี้จะไม่พูดก็คงไม่ได้นะเพราะอย่างเมื่อวานเราก็ไปเยี่ยม น้องๆมานะคะที่ แกนนำคณะราษฎรคือ เห็นน้องแล้วน้องเด็กมากอ่ะ เด็กแบบ นึกออกไหม <laughs> ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรเลยอ่ะเด็กแบบที่แบบได้กินของอร่อยแล้วยิ้มตาหยีอ่ะ คือเด็กอ่ะแต่ถามว่าสิ่งที่แต่ละคนเผชิญแล้วว่าเงื่อนไขในชีวิตหรือว่าเป้าหมายในชีวิตของคนแต่ละคนน่ะ มันไม่เหมือนกันแล้วความเล็กใหญ่ความสำคัญความหนักความอะไรอย่างเงี้ยของแต่ละคนอ่ะมันก็ไม่เท่ากันอีก คือแต่อย่างนึงที่เชื่อว่าน้องๆทุกคนคงจะคิดเหมือนกับน้องเจ้าของคำถามนี้นะคะนั่นก็คือว่าเราไม่อยากโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ ในแบบที่เราไม่ชอบอ่ะคือตอนเด็กๆเห็นแล้วแบบฉันจะไม่เป็นคนแบบนี้แล้วบางทีวันนึงนะเราก็กลายเป็นคนแบบนั้นไปโดยที่ไม่รู้ตัวเหมือนกันต้องแบบต้องให้คนอื่นเตือนเราเองก็มียังมีโมเมนต์แบบนั้นที่แบบ เฮ้ย ไม่รู้ตัวแล้วก็จนมีเพื่อนมาเตือนว่าเฮ้ยมึงอันนี้ไม่โอเคเราก็ว่ะเฮ้ยจริงด้วยอ่ะก็โชคดีว่ายังมีกัลยาณมิตรที่คอยเตือนอยู่เสมอ แต่จริงๆพี่ว่า ความเป็นผู้ใหญ่มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ช่วงอายุ หรืออะไรเลยอะ คือนึกออกมาว่าเวลาเราใช้ชีวิตของเราเนี่ย พระเจ้าอะถ้าพระเจ้ามีจริงอะนะ <laughs> ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไร คือพระเจ้าก็จะไม่ส่งบรีฟให้เราเว้ย คืออยู่ๆก็ปาปัญหามาเลยตูม นึกออกมาไม่มีแบบแกเดี๋ยวเฉพาะแกบรรลุนิติภาวะนะมันไม่เหมือนอย่างใบขับขี่อะที่แบบ18แล้วเราขับแบบไปสอบใบขับขี่ขับรถได้อะไรเงี้ยนี่คือแบบอ๋อกูไม่รอ18อะกู14แล้วมึงก็รับหน้าที่ไปเลยเหมือนอย่างเราอะคือ14เล่นละครโอเคก็เล่นละครเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เล่นแบบก็แก๊กๆไม่ได้คิดว่าจะต้องแบบเป็นหัวหน้าครอบครัวหรือแบบ รับผิดชอบอะไรเยอะแยะตู้มพ่อป่วยเลยเอา มันก็มาเลย บทจะมามันก็มาเลยคราวนี้เนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับว่า ตัวน้อง ตัวน้องคาดหวังกับตัวเองแค่ไหนหรือโดนคนอื่นคาดหวัง มาแค่ไหน มันจะมีหลายๆหลายๆครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่บางทีก็พูดเล่นแหละเราก็เข้าใจนะบางทีพูดเล่นว่าแบบเหมือนแบบพูดกันทีเล่นทีจริงว่าเนี่ยเดี๋ยวโตมาจะได้เลี้ยงแม่บ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่คนฟัง ก็กดดันแอบกดดันเบาๆนะเพราะว่าฟังแล้วมันแบบอุ้ย สมมุติว่าวันนี้แบบมีอะไรดีอะ เลี้ยงแบบรวมญาติอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีการเปรียบเทียบมีการอะไรให้เราได้เห็นอยู่เรื่อยๆอ่ะแล้วคนได้ยินมันก็จะกดดันตัวเองบางทีคนพูดอาจจะไม่ได้คิดจริงเราคิดว่าอย่างนั้นนะไม่ได้คิดจริงว่าแบบโอ้ยจะต้องมาแบบเลี้ยงดูปูเสือให้ได้เต็มที่หรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็เคยเผชิญความกดดัน อะไรแบบนี้มาเหมือนกันนะเวลาพ่อแม่ป่วยอ่ะ แม่งเครียดมากเลยนะ คือ มันดูดพลังเรามากเว้ย มันดูดพลังมากในแบบที่เรารู้สึกว่าถ้าเราบ่นว่าเราเหนื่อย เราจะเป็นคนเลวอ่ะ มันดูดพลังแบบนั้นน่ะคือแบบไม่แกต้องไม่เหนื่อยแกต้องสู้แกต้องไหวแกต้องผ่านแกต้องยิ้มแกต้อง cheer up ทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกอย่างนี้ตลอดเลยอะทุกครั้งไม่ว่าจะการป่วยของพ่อหรือการป่วยของแม่หรือว่า จากการจัดงานศพให้เขาที่ต้องลุกขึ้นมาแบบทำอะไรอะไรให้มันผ่านพ้นไปให้ได้อย่างราบรื่นอะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะให้ทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ยเราโอเคเราดูแลตัวเองได้แต่ว่าถามว่าข้างในจริงๆ มันได้ไหมอ่ะ มันก็ไม่ได้ได้ แบบ กดปุ่มแล้วทำได้เลยขนาดนั้นหรอกมันก็สะสมมาจากไอ้วันนึงที่เรารู้สึกว่า เอ้ยอันนี้คือความ รับผิดชอบของเราที่เราต้องทำแล้วจริงๆความคาดหวัง ของเราที่มีต่อในฐานะหัวหน้าครอบครัวในตอนนั้นน่ะ คือมันมี หนังอยู่เรื่องนึงนะติดต่อเข้ามาทางแม่ตอนพ่อเราป่วยแล้วอะนะ เราก็แบบไม่อยากเล่นน่ะ มันไม่น่าเล่นน่ะแบบ เฮ้ยไม่เล่นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็บอกแม่บอกไม่อยากเล่นเลยอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็แบบว่า แต่ว่าต้องทำห้องให้พ่อใหม่นะต้องทำไอ้แบบรถไอ้ทางเลื่อนๆนะคะแล้วก็มีราวจับมีอะไรอย่างเงี้ยต้องทำห้องให้พ่อใหม่ เราก็ เล่นก็ได้วะ เฮ้ยในใจมันหนักมากเลยนะมันหนักอึ้งมากๆอ่ะเพราะว่ามันจะอยู่ กับเราไปตลอดกาลนะนึกออกไหมหนังเรื่องนึงสิ่งที่เราตัดสินใจทำไปแล้วครั้งนึงหรืออะไรแบบเนี้ย เราก็ได้แต่บอกตัวเองว่ามันก็มีเหตุผลน่ะที่เราจะต้องทำอ่ะ มันไม่ทำไม่ได้อ่ะมันแบบพ่อเราจำเป็นต้องใช้เว้ย แล้วเราก็ไปเล่นด้วยความทุกข์ มากๆซึ่งทั้งที่จริงๆมันไม่ควรจะทุกข์ขนาดนั้นนะคือ ทีมงานเขาก็ดีกับเรานึกออกไหมแล้วก็ค่าจ้างเขาก็เป็นธรรมอะไรประมาณอย่างเงี้ยแค่เราไม่ชอบอะแค่เรารู้สึกแบบไม่อะไม่อยากเล่นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยทำไมเราเลือกเองไม่ได้แต่ว่าเนี่ยเราว่าความเป็นผู้ใหญ่ของเรานะของตัวเรามันคือการต้องฝืนความพึงพอใจของตัวเองบ้างบางเรื่อง ในเวลาที่จำเป็น เพื่อที่จะ ทำอะไรบางอย่าง เพื่อใครบางคนน่ะ มันคงเป็นมุมกลับเหมือนกันน่ะของคนที่เป็นพ่อแม่แล้วมีลูกอ่ะที่แบบยอมจะไม่ทำนั่นทำนี่เพราะว่าจะเก็บตังค์ไว้ให้ลูกจะเก็บของกินไว้ให้ลูกหรือจะอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงเป็นฟีลนั้นคือถามว่ามันเป็นเรื่องของแบบโอ้โหเสียสละมากแบบว่าจะต้องมาลุกขึ้นมาตอบแทนกันไหมเราว่ามันก็ ไม่เชิงอ่ะคืออย่างตอนเราต้องเล่นหนังเรื่องนั้นเนี่ยแม่เราเขาก็พูดตรงๆนะว่า คือต้องการเงินสดจริงๆเพราะว่าอย่างโรคของพ่อเรามันคือพ่อเราเขาไม่ได้มีประกันชีวิตไม่ได้มีอะไรเลยคือทุกอย่างก็คือเงินสดหมดใช่ไหมมันก็ต้องจ่ายอะไรอย่างเงี้ยคือ แล้วก็เป็นโรคแบบมันเรื้อรังอ่ะเป็นอัลไซเมอร์เป็นพาร์กินสันเป็นเบาหวานอะไรเงี้ยมันเรื้อรังมันไม่สามารถจะแบบเอาไปนอนโรงพยาบาลเลยหรือว่าฉีดยาแล้วหายเลยหรืออะไรอย่างนี้ได้มันก็จะยืดเยื้อไปเรื่อยๆซึ่งหมายความว่าไอ้สิ่งที่เราทำไปในวันนี้เนี่ยหนังเรื่องนี้ที่เราเล่นไปแล้วเนี่ยแล้วได้เงินก้อนนี้มาเนี่ยที่ใช้ก็ไม่ได้หมายความว่า มันจะเป็นแค่เรื่องเดียวที่เราจำเป็นจะต้องทำต่อไปในอนาคต มันอาจจะมีแบบมันอาจจะมีอะไรที่เราไม่อยากทำอะไรที่เราไม่อยากเล่นอะไรที่เราไม่อยากเห็นไม่อยากดูอีกเยอะมากๆเลยที่เราจะต้องมาไฟท์ เพื่อพ่อ ซึ่งอันเนี้ย เรารู้สึกว่าอันเนี้ยคือความเป็นผู้ใหญ่เว้ย คือความขมขื่นบางอย่างที่แบบ เราต่อรองกับพระเจ้าก็ไม่ได้เราต่อรองกับพ่อก็ไม่ได้นึกออกไหมว่าแบบพ่ออย่าเพิ่งป่วยได้ไหมรอให้ทรายอายุ20ก่อนเลยมันไม่ได้ไง คือถ้าถามเขาเขาก็คงไม่อยากหรอก แต่มันก็ป่วยอ่ะความป่วยไข้ของคนเรามันก็เป็นอย่างเงี้ยมันเลือกเวลาไม่ได้ ดังนั้นในตอนนั้นช่วงเวลานั้นน่ะ เราก็ขมขื่น กับ สิ่งที่เรารู้สึกไม่อยากทำแต่ต้องทำแต่เราก็ยังคิดว่ามันก็ยังเป็นสิ่งที่เราทำได้ก็คือ เราคิดแบบว่ามันก็โชคดีขนาดไหนแล้ววะว่าแบบกูก็ยังมีอะไรให้ทำได้ที่แบบว่าสามารถหาเงินมาแบบ support ที่พ่อป่วยตรงนี้ได้อะไรแบบเนี้ย ดังนั้น นั่นแหละ ความเป็นผู้ใหญ่ก็คือมันต้องข่มขืนนิดนึงอ่ะต้องข่มขืนนิดนึงต้องขัดใจคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเพื่อยืนยันให้เขาเห็นว่าเราเป็นผู้ใหญ่แล้วจริงๆอะไรที่เรายอมทนได้เพื่อจะให้มันผ่านปัญหาที่ใหญ่กว่าความต้องการหรือความพึงพอใจของเราไปได้เราก็จะอดทนกับมันแต่อะไรที่เราจะต้องยืนยันในสิ่งที่เป็นตัวตนของเรา เพื่อที่มันจะส่งผลกับอนาคตของเราเราก็ต้องยืนยันสิ่งนั้นแม้ว่าจะต้องขัดใจ คุณพ่อคุณแม่หรือญาติผู้ใหญ่หรืออะไรใดๆแบบนี้บ้าง นั่นน่ะคือความเป็นผู้ใหญ่ ของเรา ซึ่ง ทั้งหมดทั้งมวลก็ไม่ได้หมายความว่าน้องจะเสียใจไม่ได้ หนูเสียใจได้นะแต่ที่สนใจก็คือน้องที่เขียนมาว่าน้องเลี่ยงที่จะเกิดปัญหาไอ้เนี่ยค่ะคือสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ จริงๆแล้วไม่ว่าจะเด็กหรือไม่ว่าผู้ใหญ่อะมันก็เลี่ยงไม่ได้ปัญหามันมีสิทธิ์เกิดขึ้นได้ในทุกๆช่วงอายุนึกออกไหมเพียงแต่ว่าถ้าตอนเราเด็กอะเราอาจจะมี backup มากหน่อย อาจจะมีพ่อช่วยแม่ช่วยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอโตขึ้นน่ะ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดของการเป็นผู้ใหญ่อะก็คือการต้องตัดสินใจเว้ย มันน่ากลัวมากจริงๆนะการที่แบบโอเคกูจะเอาอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยคือ แล้วเราก็ต้องรับผลของมันน่ะไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดีหรือยังไงก็ตามเพราะเราเป็นคนเลือกมันเอง อันเนี้ยน่ากลัว แบบ เราไม่สามารถจะแบบไม่รู้ว่าเดี๋ยวให้แม่คิดให้ได้ไหมหรือไม่รู้ว่าเดี๋ยวแบบแล้วแต่ละกันแล้วแต่เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้อีกต่อไปแล้วมันจะมีปัญหาบางปัญหาเรื่องบางเรื่องที่น้องไม่สามารถจะฝากให้คนอื่นตัดสินใจได้สิ่งที่น่ากลัวแล้วว่ามันคือความรับผิดชอบมากกว่าที่หลายๆคนก็กลัวว่าจะรับมันไม่ไหวว่ามันจะมากเกินไปหรือเปล่ากูไม่เคยจะต้องทำอะไรมากมายขนาดนี้มาก่อนเลยเหมือนแบบเอาไงดีนะซื้อรถต้องผ่อนกี่งวดกี่งวดกูจะหามาได้ครบเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความรับผิดชอบในการตัดสินใจอะไรแบบนั้นอยู่อ่ะซึ่งเราต้องรับผลของมันเหมือนที่เราก็ต้องเล่นหนังเรื่องที่เราไม่ชอบอ่ะแล้วเราก็ต้องรู้ว่ามันจะอยู่กับเราไปตลอดกาลเราเล่นมันจริงๆอ่ะ ถึงแม้ว่าเราจะมีเหตุผลว่าเราจะเพราะโน่นเพราะนี่เพราะนั่นเพราะนู่นอะไรก็ตามแต่ว่า คนที่เขาไม่รู้ที่เขาตัดสินเราว่าว้ายรับงานอย่างนี้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่มีวันไปว่าอะไรเขาได้อะเพราะว่าเราก็เล่นแบบนั้นจริงๆอ่ะเราก็ต้องรับผิดชอบ ผล ของมันอ่ะแค่ว่าไอ้ ผลของสิ่งที่เราทำอ่ะ มันเป็นเหตุเป็นผลพอหรือเปล่าที่จะทำให้เราต้องตัดสินใจไปในทางนั้นต้องทำอย่างนั้นเพราะ มันต้องทำ แย่เนอะ <laughs> ฟังแล้วดูทำไมมันดูแบบการผู้ใหญ่เนี่ยแม่งหดหู่อย่างงี้วะ มันก็คืออะไรแบบนี้แหละมันก็คือการตัดสินใจอะไรแบบนี้แหละคือต่อให้ในบ้านที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินไม่ได้มีปัญหาเรื่องแบบคนนั้นป่วยคนนี้อะไรยังไงอุ้ยทำประกันไว้แล้วครบทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะมีอะไรประหลาดๆให้เราได้ต้องแบบเลือกตัดสินใจกันอยู่เสมออ่ะ เรื่องแบบ เรื่องเล็กไปยันเรื่องใหญ่เรื่องจะแต่งงานนี่ก็แค่เรื่องแต่งงานก็ต้องตีกันเรื่องเชิญแขกนึกออกไหมซึ่งไอ้อะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราต้องขัดใจกับคนอื่นอยู่เสมอเพราะคำตอบมันมีหลากหลายแล้วคนที่ให้คำตอบมันก็มีหลากหลายแต่สุดท้ายเราก็ต้องขัดใจเขาเพื่อที่ได้เราจะได้เป็นตัวของตัวเองแล้วเราก็จะต้องรับผิดชอบด้วยเช่นบอก พ่อแม่ว่าเราอยากจะอะไรดีวะอยากแต่งงานริมทะเลสมมุตินะแต่งงานริมทะเลอะไรเงี้ยพ่อแม่แบบไม่เอาอยากจะแต่งที่ แถวแถวบ้านมากกว่าเชิญแขกแม่1,000 คนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องขัดขืนกับแม่ให้ได้ว่าแบบไม่จะแต่งริมทะเลแล้วเชิญเพื่อน50คนเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไปไปมาๆเถียงกันไปเถียงกันมามันก็อาจจะพบกันครึ่งทางที่แต่งในโรงแรมริมทะเลที่แขก500คนอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ คือมันจะมีจุดร่วมกันน่ะเพียงแต่ว่าเราจะใช้วิธีแบบไม่เอาแล้วกูไม่พูดกูแกล้งตายกูไปนอนอย่างเงี้ยไม่ได้หรือไม่รู้ว่างั้นก็แล้วแต่แม่แล้วกันแล้วก็มานั่งขมขื่นกับแบบแม่งานใครวะมีแต่แขกแม่เต็มเลยเพื่อนกูอยู่ไหนไหนทะเลไหนอะไรมันขมขื่นไม่ได้ไงเพราะคุณไม่พูด การที่คุณไม่พูดแล้วก็ไม่ยืนยันความต้องการของตัวคุณเองอ่ะ มันก็ทำให้คุณไม่เป็นผู้ใหญ่สักทีเราเข้าใจนะว่าการชนกับปัญหามันน่ากลัวมันน่ากลัวจริงๆคือขนาดว่า ให้มีการเตรียมตัวมาก่อนแล้วแม่งก็ยังน่ากลัวเลยอ่ะ อย่างเราคือตอนพ่อป่วยอ่ะป่วยตุ้มเลยใช่ไหมแบบบุ้ม พ่อป่วยว่ะเชี่ยคือเงอะงะไปหมดไม่มีองค์ความรู้ไม่มีคนช่วยไม่มีอะไรใดๆทั้งนั้นไม่มีแบบ อะไรอะประกันชีวิตไม่มีคืองงไปหมดอะไม่เคยต้องมาแบบทำอะไรอย่างนี้มาก่อนนั่นก็ตุ้มประมาณนึงแล้วนะจนอ่ะพ้นจากเรื่องพ่อไปกลับมาเรื่องแม่ป่วยถามว่าไอ้ภูมิที่เคยมีคุ้มกันไว้องค์ความรู้ต่างๆที่เคยมีตอนพ่อป่วยช่วยได้ไหม ก็แทบจะไม่ได้เลยอ่ะ นั่นขนาดว่าถือว่ามีประสบการณ์แล้วนะ ถามว่าสิ่งที่ผ่านจากพ่อมาแล้วมันทำให้การรับมือกับปัญหาของเรามันง่ายขึ้นไหม แม่งก็ไม่ง่ายขึ้นเลยอ่ะก็ยากเท่าเดิมอ่ะเพียงแต่ว่าเราก็ โตขึ้นแค่รู้แค่นั้นเองว่าเดี๋ยวมันจะแบบ มันจะเป็นอย่างนั้นแล้วมันจะเป็นอย่างนี้แต่มันก็ไม่ได้ทำให้มีความสุขมากขึ้นรับมือได้เร็วมากขึ้นหรือราบรื่นมากขึ้นหรอก มันก็ยังเจ็บเท่าเดิมมันก็ยังทุกข์เท่าเดิมนั่นแหละแต่ความเป็นผู้ใหญ่ก็ทำให้เราแบบรู้ทั้งรู้ว่าตัดสินใจไปแบบเนี้ยแล้วมันต้องเจ็บ มันก็ต้องทำ จริง นี่คือการเป็นผู้ใหญ่ กับ ถ้าไม่อยากเป็นผู้ใหญ่แบบที่เราเกลียดนะ คือเราอ่ะเพิ่งมาเริ่มเล่น Twitter ได้สัก 3-4 ปีมั้ง 3-4 ปีแล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างมากๆเลยที่เราต้องเรียนรู้จากคนน้องๆในทวิตเชื่อว่าส่วนใหญ่เป็นน้องๆนะประมาณน่าจะเกินครึ่งอยู่แล้วล่ะ แล้วเราก็ต้องเรียนรู้จากเขาอ่ะคือ เราว่าผู้ใหญ่ที่พร้อมจะเรียนรู้แล้วก็ยังขอโทษเป็นอ่ะเป็นคนน่ารักนะ คือแพ้ก็ได้อ่ะ มันใช้คำว่าแพ้เหรอวะ คนมันไม่ได้แพ้แบบเพราะแพ้อ่ะมันไม่ได้แพ้แบบ มันไม่ใช่เกมอ่ะของแบบนี้มันไม่ใช่เกมที่แบบว่าแพ้ได้2แต้มเธอได้5แต้มอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อ่ะมันคือแบบไม่รู้แล้วก็ต้องได้เรียนรู้กันต่อไปอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นเองก็ฟังก็ ชอบไม่ชอบอะไรก็ว่ากันไปเอามาลองคิดดูอีกทีอะไรอย่างนั้นอ่ะ ในการที่จะต้องแบบเรียนรู้และเติบโตต่อไปก็มีหลายๆครั้งที่เราแบบว่า ทำไมวะอะไรวะไม่เข้าใจวะอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเยอะแล้วเราถามแล้วก็ เราก็จะได้คำตอบถึงแม้ว่าวิธีตอบบางครั้งของน้องๆเราอาจจะไม่คุ้นหูแค่นั้นเองว่าโอ้โหศัพท์เฉพาะเดี๋ยวนี้เขาเยอะนะศัพท์ทวิตอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเยอะเราก็จะแบบก็ถามไปทีละอันทีละนิดทีละหน่อยอะไรเงี้ยซึ่งเราว่ามัน โอเคอะอย่างตอนนั้นเรา เคยแชร์บทความเกี่ยวกับวง BTS มั้ง เรื่องแบบ เรื่องเพลงเขาแบบกระแส K-pop กับการเมืองอะไรอะไรประมาณอย่างเงี้ยเราจำแบบเป๊ะๆไม่ได้ละ แล้วก็จะมีน้องแบบน้องๆที่เป็นอาร์มี่เขาเรียกอาร์มี่ใช่ไหม มาแนะนำพี่ฟังเพลงอันนี้สิคะนี่อันนี้เขาแต่งขึ้นมาเพื่อระลึกถึงช่วงเวลาแบบนั้นแบบนี้ซึ่งเฮ้ยเราชอบอะไรอย่างนี้มากเลยเว้ยแล้วเราก็จะแบบเฮ้ยเหรอไปหาฟังไปลองฟังแบบที่น้องแนะนำมาอะไรอย่างเงี้ยแบบ มันดีอ่ะ สำหรับเรานะคือมันดี เลย มันเป็นพลังงานในแบบที่เด็กๆเท่านั้นจะแบบสามารถส่งต่อให้กันได้ซึ่งในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ฟังผู้ใหญ่หรือว่าเราจะไม่ซื้อวิธีแบบที่ผู้ใหญ่สอน เรารักผู้ใหญ่หลายๆคนในชีวิตมากๆเขาน่ารักกับเราเขาดีกับเราและเขาเข้าใจเราแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องชอบผู้ใหญ่ทุกคนในชีวิตหรือชอบเด็กทุกคนในชีวิตธรรมดาเราแบบเหมือนไปโรงเรียนอ่ะมีห้องเรียนห้องนึงอย่างโรงเรียนเรามีห้องนึงมี50คนเรายังสนิทกับทุกคนไม่ได้เลยแต่ทุกคนก็คือเพื่อนร่วมห้องถูกปะดังนั้นคือไอ้เรื่องของการที่จะเป็นผู้ใหญ่แบบที่เราชอบหรือไม่ชอบเนี่ยมันก็จะมีความแบบ เราต้องเรียนรู้ของเราอยู่เรื่อยๆอ่ะแล้วก็เตือนตัวเองอยู่เสมอว่าอย่าไปเป็นคนแบบ ไม่น่ารักแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องทำตัวน่ารักกับทุกคนจนไม่เป็นตัวของตัวเองจนเสียผู้ใหญ่นึกออกปะคือแบบงุ้งงิ้งไปทางนั้นทีงุ้งงิ้งไปทางนี้ทีแล้วตกลงจริงๆกูชอบอะไรวะอะไรเงี้ยอันนี้เราว่ามันอันนี้ก็ไม่โต อันนี้ก็ถือว่าไม่โตจริงๆแล้ว keyword ของทั้งหมดทั้งมวลที่เรากำลังพยายามสื่อสารอยู่วันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของคำว่ารับผิดชอบนั่นแหละเราไม่สามารถเลือกรับแต่เรื่องที่เราชอบได้เราต้องเลือกรับสิ่งที่เราผิด หรือ ไม่ happy หรือโดนวิจารณ์หรืออะไรหลายๆอย่างแบบนี้ได้ด้วยในเวลาเดียวกันอย่าง เราจะใช้คำว่าอะไรอย่างสง่างามอ่ะ ใช่เราผิดเรายอมรับเรายินดีจะขอโทษแล้วเราก็พร้อมจะเรียนรู้ ไม่ใช่แบบโอ๊ยไม่รู้ใครจะไปรู้ล่ะ อะไรอย่างเงี้ยมันนึกออกไหม มันไม่โอเคอ่ะมันเป็นทัศนคติแล้วแบบเป็นท่าทีที่ ไม่น่ารัก คือไม่น่ารักไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่อ่ะ มันไม่น่าคุยด้วยมันไม่รู้จะคุยอะไรกับคนแบบนี้เพราะว่าพูดไปแบบก็ไม่ยอมรับอะไรเลย อยู่ดี ซึ่งก็ไม่ได้หมายแหมพูดมาแบบนี้ก็เหมือนฉันจะแบบว่าเปิดรับอะไรทุกๆเรื่องบางเรื่องก็ไม่รู้บางเรื่องก็ไม่เก็ตบางเรื่องก็ตามไม่ทันยอมรับไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคนที่เขาถนัดคนที่เขาชอบคนที่เขามีความรู้เขาพูดไปเราก็ยินดีจะอ่านไม่ได้มีความแบบ ไปวอแวร์อะไรกับเขาตรงนั้นแต่กับคนที่แบบว่าไม่เอาทุกคนที่ทุกคนพูดแม่งผิดหมดกูพูดถูกอยู่คนเดียวอันนี้ก็ไม่รู้จะไปคุยด้วยทำไมเหมือนกันนึกออกปะคือมันเลยจุดที่จะแบบ ฉันไม่ได้อยากหาเพื่อนแล้วอ่ะฉันโตมากพอแล้วที่แบบแล้วเราว่าทุกคนก็คงเราก็แสดงออกอย่างชัดเจนอยู่แล้วว่าเราเป็นคนยังไงหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นคือมันไม่ได้จำเป็นจะต้องมาแบบพูดคุยกันเพื่อแบบ หาข้อตกลงฉันไม่ได้อยากตกลงอะไรกับแก ฉันเป็นของฉันเองอย่างนี้แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่ได้มาแบบนี้ที่ทุกคนรู้ว่าเราเป็นคนแบบนี้ก็เพราะว่า เรายืนยัน กับทุกคนไปแล้วว่าฉันคือคนแบบนี้ ไม่ว่าจะได้รับ feedback ยังไงไม่ว่าจะดอกไม้ไม่ว่าจะก้อนอิฐไม่ว่าจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจแต่นี่คือราคาที่เราต้องจ่ายเมื่อเราอยากจะเป็นตัวของเราเอง แล้วบางคนแบบโอ๊ยไม่เอาอ่ะไม่ไหวใจไม่แกร่งพอจะแบบรับก้อนอิฐแล้วแบบเป็นตัวของตัวเองแล้วแบบว่าได้ก้อนอิฐอะไรอย่างเงี้ยฉันอยากได้แต่ดอกไม้อย่างเดียวเอาก็ต้องฮึบถ้าอย่างนั้นคุณก็ต้องแลกมาด้วยการแบบ ฮึบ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 เป็นคน nice เป็นคนน่ารักอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยกลับบ้านมาต่อยตุ๊กตากระต่ายแบบระบายความแค้นระบายความก้าวร้าวอะไรก็ว่าไปแต่ นั่นน่ะนึกออกไหมมันเราพร้อมใจจะจ่ายตรงไหนเราพร้อมใจจะแบบว่ารับผิดชอบกับทางเลือกของเราแค่ไหนอะไรแบบนั้นน่ะคือความเป็นผู้ใหญ่ สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องของแบบต้องมีบ้านมีรถ มีลูก มีหมาหนึ่งตัวในบ้านอะไรอย่างเงี้ยถึงจะแบบเป็นผู้ใหญ่แล้วตัดสินใจเองได้แล้วอะไรเงี้ยบางคนมีครบทุกอย่างที่เราพูดมาเมื่อกี้แต่สุดท้ายเวลาตัดสินใจอะไรก็ยังตัดสินใจเองไม่ได้หรือว่ายังต้องแบบ มีครอบครัวแล้วมีแบบอะไรของตัวเองแล้วก็ยังต้องแบบว่า เชื่อพ่อแม่อยู่อย่างไม่มีทางจะโต้แย้งได้อันนี้เราก็ถือว่าไม่ได้เป็นผู้ใหญ่พอ ซึ่งคำว่าเป็นไม่เป็นผู้ใหญ่พอมันผิดไหม มันก็คงไม่ผิดมั้ง แต่มันก็แค่เป็นผู้ใหญ่ไม่พอมันคือคำอธิบายเว้ยมันไม่ใช่คำตอบมันคือแบบอ๋อถ้าเรื่องแบบนี้ไม่ต้องไปปรึกษาเขาหรอกแกเขาตอบให้แกไม่ได้หรอกเขาต้องไปถามแม่เขาอีกทีอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันก็คือเป็นแค่คำอธิบายตัวตนของเขาแค่นั้นเอง ซึ่งถ้าใครรับได้ก็รับไปแต่ว่าคุณก็จะกลายเป็นคนแบบนั้นแบบที่คุณปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าคุณไม่เลือกที่จะ รับราคาของการพยายามลองตัดสินใจด้วยตัวเองโดยไม่ถามแม่ก่อน พูดแบบนี้ โอเคช่วง 2-3 วีคแรกเนาะก็จะเป็นแบบ เรื่องเบาๆนี่เบาเหรอก็เบาเฮ้ยชวนคุยกันเรื่องแบบปัญหาชีวิตเรื่องอะไรอย่างนี้นี่ปีนึงจะพ้นไปแล้วเนี่ยเหลืออีกเท่าไหร่เอง60ไม่ถึง60วันแล้วด้วย เป็นปีที่หนักมากเลยนะสำหรับทุกคนแล้วก็ทรายก็เชื่อว่าหลายคนคงมีเรื่องอยากจะแชร์อยากจะบอกเล่าอยากจะพูดคุยในช่วงที่สาหัสสาหัสแบบนี้ยังไงก็ พูดคุยกันเข้ามาได้นะคะทาง amsithankyou@gmail.com อย่าลืมนะว่าทรายเป็น SAI เด้อแล้วก็ทางTwitter นะคะ @เจริญปุระนะคะเดมมาได้คือ วิธีการส่งข้อความหาเราคือสวัสดีแล้วพิมพ์เรื่องเลยเด้อไม่ต้องแบบสวัสดีแล้วนิ่งไปมันไม่ใช่โทรศัพท์ลูกไม่ต้องรอให้ฮัลโหลอะไรเงี้ยคือสวัสดีแล้วก็พิมพ์มาได้เลยแล้วก็เดี๋ยวยังไงก็จะเอาคำตอบเอาคำถามต่างๆที่มีคนถามมาเนี่ยนะคะมาร่วมพูดคุยกันเย้เอาจริงๆก็คิดถึงนะไม่ได้คุยกับใครตั้งนาน คิดถึงเหมือนกันการได้แบบว่ามากลับมาจัด Podcast อีกทีนะคะยังไงก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามฟังกันแล้วก็เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะกับรายการ I'm สาย Thank you วันนี้สวัสดีค่ะ